การจ่ายเงินพิเศษ 600 บาท ให้กับผู้สูงอายุที่ได้รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ แล้วก็จะมีการโอนเงินเข้าบัญชีที่ผูกพร้อมเพลย์ไว้กับเลขบัตรประชาชน 13 หลัก โดยใคร ซึ่งได้รับเงินแล้วตั้งแต่ 2 เดือนที่แล้ว จะไม่มีการบวกเพิ่มใดๆ แต่ถ้าหากว่าท่านใดยังคงไม่ได้รับเงินนี้ ซึ่งอาจจะเกิดจากการที่เพิ่งจะไปยืนยันตัวตน เพราะว่าเพิ่งอาจจะได้รับสิทธิ์ในสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าคนที่เพิ่งจะไปผูกกับบัญชีพร้อมเพลย์กับเลขบัตรประชาชน 13 หลัก รวมถึงคนที่ไม่สามารถจะเปิดบัญชีได้ ซึ่งในส่วนนี้ก็ต้องไปกรอกใบแจ้งประสงค์เพื่อมอบอำนาจ ให้มีการจ่ายเงินให้กับบัญชีบุคคลอื่นแทน หากใครไปกรอกเอกสารนี้กับสำนักงานคลังจังหวัดทั่วประเทศแล้ว ก็จะมีการจ่ายเงินรอบเก็บตกเข้ามาเรื่อยๆ ในทุกวันที่ 6 ของเดือน สำหรับใครที่ยังคงไม่เคยได้รับเงินเลย แล้วก็ทำขั้นตอนตามที่ติดขัดไว้ตามที่ได้แจ้งไปเรียบร้อยแล้ว จะได้รับเงินในรอบเก็บตกก็ในวันที่ 6 ธันวาคม ซึ่งจะเป็นรอบสุดท้ายก็จำนวนเงิน 600 บาท ในส่วนนี้ถ้าเกิดว่าทำทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วยังคงไม่ได้รับเงินอีกก็สามารถจะสอบถามได้ที่คลังจังหวัด ที่ตั้งอยู่ณศาลากลางจังหวัดทุกจังหวัดทั่วประเทศ